สวัสดีครับ สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีตอนเช้านะครับทั้งชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้กำหนดการ ฉีดบำรุงลูกนะครับในช่วงของวิกฤตใบอ่อน แตกใบอ่อนนะครับ ก็วันนี้จะมาพ่นลูกนะครับ ก็ใบรู้สึกจะแตกมาเยอะแล้วนะครับ ก็มีบางส่วนที่หลุดร่วงไปนะครับ ก็จะวันนี้จะมา ฉีดลูกนะครับ ก็มี แคลเซียมนะครับแคลเซียมบอรอน แล้วก็ปุ๋ย เก้าเสมอปุ๋ยน้ำนะครับ แล้วก็แมกนีเซียมนะครับตัวนี้ แล้วก็กลุ่มพลังงานน้ำตาลทางด่วนนะครับในนี้จะฉีดเข้าลูกนะครับ กลุ่มพลังงานทางด่วนนะครับ ตัวนี้ก็พยายามอย่าฉีดส่งที่ใบ นะครับเพราะจะ มันก็จะไป จริงๆมันก็ เป็นกลุ่มพลังงานเนาะ ก็ถ้ามันมีบางส่วนที่หลุดลอดไปหายอดก็ จะเป็นกลุ่มพลังงาน มันจะช่วยกันในการส่งเสริมยอดให้มันแตกดีนะครับเดี๋ยวนี้ แคลเซียมนะครับ ต่อตัวนี้จะใส่500 ซีซีต่อน้ำ500 ลิตรนะครับ แบ่งคนละครึ่งนะครับ ตัวนี้แบ่งคนละครึ่ง ตัวนี้ก็จะใส่แค่3ใส่250นะครับกรัม เป็นแมกนีเซียมนะครับเป็นธาตุรอง นะครับ แล้วก็จะ ใส่สารจับใบนิดนึงก็ยาฆ่าแมลงใส่ไปเมื่อเที่ยวที่แล้วแล้ว ยาหนอน แล้วก็จะใส่ ยารานะครับเฮกซาโคนาโซลนะครับ เพิ่มเติมนะครับจะมี 1 2 3 4 แล้วก็จับ ใบ 5 6 ก็จะเป็น เฮกซาโคนาโซลนะครับเป็นยารา นะครับเพื่อป้องกันเชื้อรา เข้าขั้วนะครับ ก็เลยเอามา อัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ดู ครับ ยาหนอนก็เป็นอะบาเมกตินที่ผมฉีดไปแล้วนะครับ เพราะคราวที่แล้วฉีดใบผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าเร่งรีบมากก็เลยไม่ได้ มาถ่าย ลักษณะของลูกก็จะประมาณ มาทางนี้เลย นี่รุ่นนี้นะครับเท่ากำปั้นแล้วก็มีหลุดร่วงนะครับ หลุดร่วงนะครับ ก็มาแต่งช่วยครับ ถ้าเขาอยู่ ในกิ่งประมาณ ลูกเดียวเขาจะโตเร็วนะครับเขาจะโตเร็วมาก เขาจะโตเร็วมาก พยายามจัดการเรื่องของระยะของลูกให้ได้นะครับ อย่าเพิ่งโลภนะครับนี่ฮะ อย่าง อันนี้ไข่ไก่ ไข่ ห่านแล้วนะ อันนี้ก็จะผมเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นพุ่มเลยเนี่ยผมก็เลยเริ่มซอยนะครับแต่ว่ามันก็ยังเยอะอยู่ ทีนี้ ยอด ไอ้ต้นนี้ยอดยังไม่มานะครับยอดมันกำลังมาแล้ว ในคู่มือก็ถ้าฉีดก็ฉีดเริ่มฉีดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ ในคู่มือผมอาจจะเขียนรูปใหญ่กว่านี้หน่อยแต่ว่า ก็เป็นครั้งที่0ตรงนี้ครั้งที่0ก็ฉีด0 52 34บวกสาร ควบคุมการเจริญเติบโตนะครับกดไว้ก็หน่อยหนึ่ง นะ ก็จับอย่างนี้แล้วก็ฉีด แล้วก็ฉีดครั้งที่2ก็ แล้วฉีดครั้งที่1ใบมันคลี่ ก็ฉีด อีกทีหนึ่งตามที่ผมให้คู่มือไปนะครับประยุกต์ใช้นะครับประยุกต์ใช้ ช่วงนี้ก็จะเป็นวิกฤตของใบอ่อนนะครับ ขณะนี้ต้องแต่งแล้วนะครับอันนี้ผมแต่งไปชุดหนึ่งแล้วทีนี้ต้องมาแต่งอีกนะครับ ว่าแล้วก็ดิดเลยดีกว่า น้ำแหลม ไป ลูกนี้น่าจะแพ้ มันมี2ลูกแล้ว3 4ออกไปเอาออกก่อน เพราะว่าใบมันมาแล้ว ต้องรีบแต่งให้เร็วนะครับอันนี้ยังเป็นปุ่มอยู่เลย เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่เห็น เดี๋ยวผมไปฉีดยาก่อน ก็ มาไวไปไวนะครับวันนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวจะทำงานฉีดยานะครับ ก็ถ้าลูกแดงนะครับก็แมกนีเซียมนิดนึง นะครับแล้วน้ำเติมช่วยนะครับ ก็ต้นนี้ก็ เมื่อวานก็ขุดแผลไป นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะวันศุกร์แล้วนะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็ดูแลแผลก็ยังดูแลขูดอยู่นะครับ ขูดตามปกติของผมนะครับขูดไปเผานะครับเก็บเนื้อเน่ายาก็หมดแล้วพอดียาหมดนะครับก็สั่งซื้อไปแล้ว ครับทุเรียนต้องลงทุนนะครับ ก็ save บางอย่าง save ได้ก็ save บางอย่าง save ไม่ได้ก็ต้อง เดินหน้ากันต่อไปนะครับ นี่ลักษณะใบนะครับช่วงนี้เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าใบช่วงนี้มาขนาดนี้แล้วแต่ลูกใหญ่แล้วก็ รอดพ้นแล้วแต่เหลือไอ้รุ่นกระป๋องนมเนี่ยก็น่าเป็นห่วงอยู่ แต่ก็แข็งแกร่งแล้วถ้าลูกมันอยู่น้อยในกิ่งที่ ขั้วมันใหญ่นะเนี่ย นะครับเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็จะเหลืออยู่ประมาณไซส์ประมาณนี้แล้วก็ ขวนก็จะใหญ่ประมาณ ปลายนิ้วชี้ ก็จะอยู่ ก็มีหลุดร่วงใบที่เป็นต้นนั้นก็ ลงตุบตับตุบตับเลยเนี่ยใบรู้สึกจะ พอเขาได้น้ำเยอะ เขาก็จะมาเลย ครับสุชาติ ก็เอามาฝากนะครับวันนี้พ่นบำรุงลูก พรุ่งนี้ก็จะพ่นบำรุงใบ แคลเซียม บวกแมกนีเซียมนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาถ่ายทำให้ดูอีกทีหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวสุชาติขอตัวไปทำงานก่อนนะครับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีในการทำทุเรียนทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ขออวยพรให้กับทุกๆสวน จงประสบผลสำเร็จเยอะๆนะครับได้ทุเรียนขายเป็นล้านๆนะครับ สมความปรารถนานะครับก็มีอะไรก็ไม่มีอะไรมากก็คือให้พร ท่าน <laughs> สุชาติขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขในการทำทุเรียนทุกๆท่าน และรักในการทำทุเรียนยาวๆเป็นเพื่อนกันยาวๆบายบายสวัสดีครับ